สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า หลักประกันแห่งรัฐธรรมนูญ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 2 ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้วผมได้พูดถึงหลักประกันที่ประชาชนสมควรจะได้รับ จากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่กำลังจะมีการยกร่างขึ้นในเร็วๆนี้ไปทั้งหมด 8 ข้อ ตอนนี้ผมจะได้พูดต่อถึงหลักประกันที่เหลือคือ ข้อ 1 หลักประกันว่ากองทัพต้องเป็นกองทัพของประชาชน เพราะกองทัพจัดตั้งขึ้นด้วยภาษีอากรของประชาชน และที่สำคัญคือกำลังหลักของกองทัพนั้น ประกอบด้วยทหารชั้นผู้น้อยซึ่งเกณฑ์มาจากลูกหลานของประชาชนทุกปีและต่อเนื่องกันยาวนาน เป็นกองทัพที่จะต้องปกป้องประเทศชาติและประชาชนจากภัยอันเกิดจากอริราชศัตรู และภัยพิบัติร้ายแรงตามธรรมชาติ กองทัพต้องไม่ใช้กำลังทหารซึ่งเป็นลูกหลานของประชาชนทำร้ายหรือถึงขั้นสังหารประชาชนเป็นอันขาด ไม่ว่าประชาชนเหล่านั้นจะมีความคิดเห็นหรืออุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไรก็ตาม ข้อ 2 หลักประกันมิให้มีการนำกฎหมายซึ่งลิดรอนและคุกคามต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนมาใช้บังคับกับประชาชนอย่างพร่ำเพรื่อและเกินสมควรแก่เหตุ ตัวอย่างเช่นพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พ.ศ. 2457 พระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พ.ศ. 2551 รวมทั้งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เหตุเพราะเมื่อนำกฎหมายเหล่านี้มาใช้บังคับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิและเสรีภาพของประชาชนจะถูกละเลยทันทีโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะอนุมานเอาเองว่ากฎหมายเหล่านั้นใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ ข้อ 3 หลักประกันในเรื่องโครงสร้างทางอำนาจที่ไม่บิดเบี้ยว และสอดคล้องกับหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรม มีการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตยเป็นฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการซึ่งเป็นอิสระและตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันได้ ข้อ 4 หลักประกันในเรื่องหลักนิติธรรมแห่งกฎหมายหรือ rule of law ทั้งในเรื่องที่มาของกฎหมาย องค์กรผู้บังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายและการวินิจฉัยตีความกฎหมาย ทั้ง 4 ส่วนนี้ต้องเป็นไปโดยชอบด้วยหลักนิติธรรม ข้อ 5 หลักประกันในการป้องกันมิให้เกิดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ที่เราเรียกกันว่า2มาตรฐาน ทั้งในการบังคับใช้กฎหมายและในการวินิจฉัยตีความกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลเพราะเหตุแห่งความแตกต่างทางด้านความคิดเห็นหรืออุดมการณ์ทางการเมือง ข้อ 6 หลักประกันในเรื่องระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมที่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยและยึดโยงกับประชาชน ทั้งในเรื่องที่มาองค์ประกอบอำนาจหน้าที่และการตรวจสอบถอดถอน และสำหรับกระบวนการยุติธรรมนั้นจะต้องมีหลักประกันว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาจะต้องได้รับสิทธิในการพิจารณาคดีโดยเปิดเผย พิจารณาโดยผู้พิพากษาหรือตุลาการที่นั่งพิจารณาคดีครบองค์คณะ ได้รับการพิจารณาคดีอย่างถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรม ได้รับการสอบสวนหรือพิจารณาคดีที่ถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรม และที่สำคัญคือการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งความจริงสิทธิต่างๆเหล่านี้ก็บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือแม้แต่ศาลมักจะไม่ให้ความสำคัญเท่าที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นกระบวนการยุติธรรมตามมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาหรือกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายพิเศษ ข้อ 7 หลักประกันในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการปกครองส่วนภูมิภาคที่ยังล้าหลังและเป็นระบบรวมศูนย์อำนาจให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ระดับจังหวัด ที่มีผู้นำองค์กรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ขณะเดียวกันก็ต้องมีหลักประกันว่ารัฐจะต้องยินยอมให้มีการจัดตั้งเขตปกครองพิเศษในบางพื้นที่ที่ประชาชนต้องการเพื่อประโยชน์ในทางเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรม ข้อ 8 หลักประกันในการตรวจสอบการทุจริตและการใช้อำนาจรัฐในทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาบริหารสาขานิติบัญญัติสาขาตุลาการสาขาผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงสาขาผู้บริหารส่วนท้องถิ่นหรือแม้แต่ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรตรวจสอบทั้งหลายด้วย ข้อ 9 หลักประกันว่าทุกครั้งที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นในประเด็นใดเมื่อผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วจะต้องนำไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติก่อนที่จะนำไปประกาศใช้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าหลักประกันแห่งรัฐธรรมนูญในตอนที่ 2 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ